สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณน้องนะคะ วันนี้คุณน้องจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดพัฒนาอัจฉริยะQs ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณน้องจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกับคุณเดียและคุณน้ำค้างค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูน้ำค้างค่ะ
ครูเดียค่ะ
วันนี้ครูน้ำค้างและครูเดียจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรคะครูเดีย
วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหว ประกอบคำคล้องจอง เลื่อยไม้ใส่กบกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นี่ไม้
นี่ไม้นี่เลื่อย
เลื่อย
เลื่อยไม้เลื่อยไม้ ใส่กบใส่กบ นับไม้ให้ครบ จะเอาไปสร้างบ้าน นี่ตะปู นี่ค้อนเอาไว้ตอกโป๊ะโป๊ะ อากาศปลอดโปร่งช่างแสนสำราญ สร้างบ้านน้อยน้อยให้น้องฉันอยู่ จะไปชวนคุณปู่ จะไปชวนคุณย่า ให้มาพักอยู่นานนาน
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบ นะคะ บ้านของหนู จากโจทย์นะคะ พับกระดาษติดเป็นตัวบ้าน และ ระบายสีภาพ ตกแต่งตามจินตนาการค่ะ ให้เด็กๆพับกระดาษเป็นภาพตัวบ้านนะคะ และตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ระบายสีส่วนต่างๆของบ้านให้สวยงามด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณน้องฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเอง ใส่แมสตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย